เหมือนเป็นบึงน้ำอยู่แล้วก็ตรงนี้มันเหมือนมีรอยที่ อะไรสักอย่าง ที่มันลงไปในน้ำนะครับโห หอมครับ ใช้แค่นี้ก็พอนะเพราะเรากินแค่คนเดียวถ้วยเดียวนะครับ ไปทำต่อเลย ถั่วเน่าเพิ่มความหอม ใส่นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวเค็ม นี่มันก็คือ มดแดง เพียบเลย ให้ตายเถอะวันนี้เราก็มาเข้าป่ากันนะครับ เพื่อจะมาตามหา ใบขี้เหล็กในป่า แห่งนี้ ว่ามันจะมีอะไร ที่มาเป็นอุปสรรคของเราบ้างครับติดตามรับชมครับผมผมจะเดินเข้าป่าแล้วครับ ไป มันจะหายากหรือหาง่ายไปดูกันตามคำบอกเล่าของชาวบ้านที่ว่า กันมาในบริเวณแห่งนี้ครับดูดิผมเข้าป่ามาหลายวันแล้ว หนวดเหนื่อยไม่ได้โกนเลยครับ ไป ไปครับ อีโต้ครับเข้าป่า ให้ตายหยิบอะไรง่ายๆมาจริง นี่ต้นกระถินระหว่างทาง ฟันทิ้งไป มันไม่ขาดเว้ยขาดเว้ยโอ้ยโตใช้ได้ครับในป่าเนี่ย แบบนี้ครับอย่าให้มี ฟันไปโดนรังผึ้งนะครับ ไม่งั้นงานก่อยแล้วครับ ขาดทุกฉับ ขาดในฉับเดียว นี่เรามาถางป่าเลยไหมมีเก้าองเก้าอี้อะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับ ทิม ต้องขาดในฉับเดียวนะครับเพราะมันเป็นผม ไม่ขาด เฮ้ยนี่ใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะใช่แล้ว เหมือนจะเจอแล้วอ่ะ แต่เราต้องเจอต้นใหญ่มันกว่านี้นะ เพราะอันนี้มันยังน้อยไป เนี่ย เราเจอใบมาแล้วว่ะ ข้างๆนี้ก็เป็นแม่น้ำลำธารนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างหรือเปล่าในนี้นะครับ อาจจะมีจระเข้อยู่หรือเปล่า แล้วเราก็มาถึงต้นขี้เหล็กยักษ์ที่มันอยู่กลางป่าตรงนี้ แต่มันคือมัน ใหญ่มาก สูงมาก รอบต้นมันมีเหมือนเป็นบึงน้ำอยู่ แล้วก็ตรงนี้มันเหมือนมีรอยที่ อะไรสักอย่าง ที่มันลงไปในน้ำนะครับ โหผม ตอนนี้ก็คือ คิดว่าอาจจะเจอสัตว์ร้ายอะไรอยู่ ในบึงน้ำแห่งนี้ก็เป็นได้ ไม่ว่าจะเป็นอนาคอนดา หรือจระเข้ ดูท่าจะปีนลำบาก คือมัน ไม่ต้องปีนก็ได้ ใบไม่อยู่ข้างล่าง แล้วไม่ได้ไปเก็บลูกมันนะ นี่ก็คือใบของต้นมัน เดี๋ยวจะเก็บไปแค่ใบก็พอ โอเค เดี๋ยวก่อน ไม่ได้เว้ย ไป ตัดไปแค่ใบ ได้ใบมาก็เด็ดออกจากขั้ว แล้วก็เอามาต้ม แล้วก็เทน้ำทิ้ง เสร็จแล้วน้ำสองก็เอามะเขือพวงลง แล้วก็ต้ม แล้วก็เอาน้ำทิ้ง ปลาแห้ง ปลาเค็มที่เราเตรียมมา แล้วก็เอามาย่างไฟให้หอมกรอบไปเลยครับ เราก็มาดูกันอีกทีว่านี่มันเป็นปลาอะไร เดี๋ยวผมจะบอกในตอนท้ายนะครับ ไป เสร็จแล้วก็เอาครกมา เอาครกมาทำไม เอาปลาแห้งที่ย่างแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตำนี่ครับ ตำตำตำ
เป็นปลาที่เอาไปย่างมาแล้วนะครับ
ตำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องแหลกมากนะครับ
เราก็ตำให้ไม่ต้องละเอียดมากครับ
ตำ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  ตำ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  ไปครับ
พอ
โอเค เราได้แล้วนะ
หอมครับ
พอพอ
ใช้แค่นี้ก็พอนะครับเพราะเรากินแค่คนเดียวถ้วยเดียวนะครับ มาทำต่อเลยตั้งกระทะให้ร้อนนะครับวันนี้เราใช้เป็นแก๊สนะครับเพราะมีเวลาน้อยตอนนี้เป็นอาหารเช้าจริงๆครับ ใส่กะทิลงไปครับไม่ต้องใส่หมดนะครับนิดๆหน่อยๆก่อนเครื่องแกง แกงแดงเลสเคอรี่นี่แหละครับ พอน้ำมันงวดแล้วเราคอยเติมกะทินะครับ เสร็จแล้ว เมื่อแกงเดือด ใส่ปลาย่างลงไป คนครับ เข้มข้นมาก ให้เราเอาน้ำใส่ในขวดกะทิ คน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  เติมน้ำลงไป
รอจนเดือด เมื่อแกงเริ่มเดือด ใส่ ใบขี้เหล็ก และถั่วเอ้ยไม่ใช่มะเขือ ที่เราต้มไว้เมื่อคืนนะครับ อันนี้ก็คือต้ม สองน้ำนะครับ สามน้ำก็ได้ครับ แล้วแต่ทุกคนนะครับ ไปครับ เพิ่มความขมกันครับ ให้กับแกงนี้ น่าทานไหมครับ ฟังเสียงดิ เสียงอะไร เสียงนกหรือไง ไม่ใช่แกงนกนะจ๊ะ ต้มแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาปรุงรสกัน น้ำตาล ถั่วเน่าเพิ่มความหอม อันนี้นิดหน่อย เดี๋ยวเค็ม โอเค สวัสดีครับ สำหรับ แกงขี้เหล็กของเราที่เราไปหาในป่าใน เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้หรือเปล่า คลิปตัดต่อนะครับ อาจจะเป็นคนละวันก็ได้ ใครจะรู้ มันก็เสร็จแล้ว อันนี้ไง โอ้ น่ากินมากเลย โอ้ เสร็จใหม่ๆเลยครับ แล้วก็เราก็มีข้าวมาแล้ว เตรียมข้าวมาพร้อมเลยครับ มา ราด ราดเลย ราดข้าวเลย อยากกินมานานแล้ว โอ้ หากินยากมากครับ ในกรุงเทพนี้นานๆทีจะได้กิน เพราะเขาไม่ค่อยทำขายกันก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับ มันทำยังไง ผมว่าไอ้ใบขี้เหล็กมันหายาก ซึ่งบังเอิญผมก็หาได้ ตัวอะไรมาก็ไม่รู้ ข้าวราดแกงในวันนี้ของเราเป็น แกงขี้เหล็ก ปลาหัวยุ่งจากพม่า หรือ ปลาตัวนี้นะครับ ขึ้นให้แล้วนะ เดี๋ยวปลาจะพุ่งออกมา นี่ครับ แสงหาย แต่ผมต้องรีบถ่ายครับ เพราะว่า คือเดี๋ยวไปทำงานต่ออีก โอ้คำโตๆคำโตๆปรุงมาอย่างเต็มที่แล้วครับ ก็ใส่ ถั่วเน่าด้วยนะครับ นี่ครับ อร่อยครับ ของทุกอย่างไปหามาเองหมดเลยปลานี่ก็ คือผมไปซื้อมาจากชายแดนพม่านะครับผม ถ้าใครที่ติดตามใน คลิปของผมก็จะมีตอนหนึ่งที่ผมไปซื้อปลาหัวยุ่งตัวนี้มา มันเป็นปลาที่ จากอ่า มะลิดครับ เมืองมะลิด จากอ่า ประเทศพม่าครับ เป็นปลาในอันดามันครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ขี้เหล็กครับ จากท่าขี้เหล็กครับ ไม่ใช่แล้วครับ จากป่าครับ ป่าที่นี่แหละครับ เข้มข้นสุดๆ กลมกล่อม มะเขือเปราะที่เอามาใช้ต้ม ทำให้ ดูดความขมของขี้เหล็กนะครับ ก็คือใช้ประโยชน์กินต่อได้ด้วย ใบขี้เหล็กสดๆเลยครับ แต่ปลานี่เราต้องดูความเค็มนะครับว่า ตอนที่เรามาทำมันจะเค็มแค่ไหน ถ้ามันเค็มมากแล้วก็ เอาแช่น้ำก่อน แช่น้ำแล้วก็เอาไปย่างครับ แล้วก็มาตำไม่ต้องละเอียดมาก แบบที่ผมทำ เด็ดนะครับ นานๆได้กินทีแกงขี้เหล็ก คือในตลาดอ่ะ ไม่รู้นะ ผมไม่สังเกตไง ไม่ค่อยมีคนเอามาขายอ่ะ แต่มันก็เป็นแกงที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เพราะมันมี แร่ธาตุ แร่ แร่ธาตุเหล็กหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม แกงขี้เหล็ก โอเคครับ กินพอประมาณครับ เดี๋ยวต้องรีบไปทำงานแล้วครับ โอเค สำหรับใครที่ ถูกใจการนำเสนอคลิปนี้ของผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ติติงให้กำลังใจ อะไรก็ได้นะครับ คือจะด่าก็ได้นะครับ แต่ถ้าอย่าด่าแรงไปนะครับ เดี๋ยวผมบล็อกครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไปแล้วครับ ฝากด้วยครับ